นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมโครงการเปิดบ้านวิชาการ การเรียนรู้แบบบูรณาการ โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพง อุดมพิทยากร ประจำปีการศึกษา 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพง อุดมพิทยากร สำหรับพิธีเปิดโครงการเปิดบ้านวิชาการ นิทรรศการการเรียนรู้แบบบูรณาการ ประจำปีการศึกษา 2567 ในครั้งนี้ ได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม คือ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้บรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของสถานศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกตนเองให้มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา และเพื่อฝึกให้ผู้เรียนได้นำความรู้ความสามารถไปใช้ เพื่อพัฒนาตนเองทั้งทางด้านวิชาการและด้านอาชีพ โดยนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยระดับชั้นอนุบาล จนถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งสิ้นรวม 595 คน